สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
ปู่
อันว่าสิถามหยังว่าหั้นก็ลืมเลย
ถาม ถามความฝันปู่นะ
อ่า
เออสิมา
คะ
อ๋อตามความฝันเหรอ
ถามความฝันปู่
ค่ะ ตามฝัน
มาตามความฝันของปู่ครับ
ฝันอะไรเนาะทีนี้
อืม <laughs>
<laughs>
ฝันอะไรเนาะ
ฝันเอาตอนไหนดี เอาเมื่อคืนนี้ก็ฝัน
ค่ะ เมื่อคืน
ครับ
ฝันว่ารถสิบล้อเอ้ยรถพ่วง สิบหกล้อ ขาดครึ่งตรงกลาง ไม่รู้ว่าปู่ขนอะไรเนาะ เยอะแยะเลย เต็มรถจะว่าอ้อยก็ไม่ใช่
ค่ะ
จะว่าเหล็กก็ไม่ได้
ค่ะ
ไม่ใช่ ปู่ก็ไปมันขาดครึ่งอะ รถพ่วงนะ เออ <laughs> รถพ่วงมีกี่ล้อ
พ่วงสิบแปดล้อ
สิบแปด
สิบแปดล้อบ่
อ่า
สิบแปดล้อครับ
อืม แล้วก็ขาดครึ่งอ่ะ
ครึ่งก็เก้า
อืม
ศูนย์เก้า
อ่า มันขาดครึ่งอ่ะ ขาดครึ่งทีนี้ปู่เนี่ย ไป ดันแล้วก็จะทับขาปู่ก็ไม่ทับนะ
อืม
ขาดครึ่งเลย ก็ปู่ฝันแค่เนี้ยนะ
ฝันสั้นๆบ่
ฝันเนี้ยขับรถพ่วงด้วย
ปู่ขับเองบ่
ขับเอง เออ
ปู่ขับเอง
อืม
อ่า ปู่ขับเองเลย
จะบรรทุกอ้อยก็ไม่ใช่
บรรทุกไม่อ้อยก็ไม่ใช่ จะว่าเหล็กก็ไม่เชิง
เหล็ก ก็ไม่ใช่อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันบรรทุกอะไร รถพ่วงนะ สิบแปดล้อปู่ขับเองเลย
อืม
แล้วจะมีนั่งอยู่ในรถนี่สองคน หลานกับแม่ครูครับ
นั่งอยู่ในรถ
อ่า นั่งนั่ง นั่งอยู่ในรถ
ค่ะ
อ่า ข้างหน้านั่นแหละ
อืม
อืม
แล้วปู่
อืม
จำทะเบียนรถได้ไหมคะนี่
ไม่เห็นทะเบียนนะ
ไม่เห็น
อืม ไม่เห็นทะเบียน
อืม
ก็นี่แหละ ก็ลองดูว่ารถพ่วงมันมีกี่ล้อล่ะ เออ
สิบแปดล้อ
รถพ่วงสิบแปดล้อ
เออ อืม
สิบแปดล้อแต่มันขาด
ขาดขาดครึ่ง
ขาดครึ่ง
ครึ่ง
ขาดครึ่งนะเตะ
ขาดครึ่งก็เหลือเท่าไหร่เหลือเก้าเนาะ
เออ
เก้า
อืม
เก้า
ขาดเลยนะ ขาดฟุดเลย
ขาดพุทเลย
อ่า ขาดฟุดเลย ขาดฟุดแต่ก็ไม่ห่างกันนะ
ไม่ห่างกัน
อืม ไม่ห่างกัน ก็อยู่ ประมาณสักศอกหนึ่งอ่ะ
อืม
เออ
รถพ่วง
แล้ว แล้ว แล้วถ้า ถ้าเป็นปู่ ปู่ตีเป็นเลขอะไร
ปู่ก็บอกไม่ถูกนี่นี่
<laughs>
<laughs> บอกว่ารถพ่วงมีกี่ล้อ
สิบแปด
สิบแปดล้อ
อืม
ครับผม
แล้วขาดครึ่งมันคืออะไร
เป็นเก้า หนึ่งแปดเก้าบ่
ศูนย์
เออประมาณนั้นเนาะ
หนึ่งแปดเก้าหรือศูนย์เก้าหรือเปล่า
อ่า
อ่า
หนึ่งแปด
นั่นแหละปู่ก็
หนึ่งแปดเก้า
เก้า
ปู่ก็บอกไม่ถูกเงี้ยว่า
ศูนย์เก้าก็ได้
เออ ก็นี่แหละ ฝัน ประมาณใกล้ตีตีสี่ใกล้รุ่งแล้วแหละ เออ มันไม่ถึงกับว่าฝันนะ
อืม จ้ะ
เหมือนว่าเราหลับตั้งแต่หัวค่ำแต่ก็มานิมิตเห็นตอนช่วงเช้า
อืม จ้ะ
เอออ่
อืม
เก้า
เออ
า
สามเก้าเก้า
เอา
สรุปตัวสุดท้ายเลยปู่ว่าสามเก้าเก้า
ก็ลองดู
สามเก้าหก
เออ อืม
สาม
อ่า
เออ แล้วอย่าลืมล่ะมันรวมก่อนมาก่อนมันมีกี่ล้อล่ะ
หนึ่งแปด
เอ
หนึ่ง
อ
หนึ่งแปด
แปด สามเก้า
เออ
สามเก้าเก้ากับหนึ่งแปด
เก้า
เอ
อ่า
เออ
อ
สิบแปด
โอเค
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
จะได้ครับ
เออ
เออเนาะตีง่ายๆ
เนาะ
ใช่ตี
เนาะ
เออ
ง่ายๆ อย่าคิดมากนะคะ
ง่ายๆเอง
เออเราตีเยอะมากเลย
เอฟซี อย่า
เออเขา
เออ
คิดมากนะคะความฝัน
เขาเขาเขาตีหลายไปเองก็ตี
เออแมน
เออ
คิดคิดมาก
ครับผม
อืม
เอง
เออจะได้ครับฟังไว้เป็นแนวทาง
แบ่งกันไป
เป็น
นะครับ
คนละครึ่ง
แนวทางนะคะ
ขาดครึ่งกันนะ
หนึ่งแปดเนาะ
ใช่
ครับผม
หนึ่ง
อืม
จะ
แปดโอเค
ขอขอบพระคุณ
ขอขอบคุณ
เออ
คุณปู่ด้วยนะ
เออ
เอ่อปู่
ครับผมที่ให้
อ่า
อนุชิตด้วยนะคะที่ให้
แนวทาง
ก็ขอให้ทุกคนได้โชคดีก็แล้วกัน
แนวทาง
ครับผม
อืม
ค่ะ สาธ
ก็ให้มีบุญมีวาสนาไป
ุ
ครับผมให้เป็นปริศนาเนาะ
เออก็ลองลองลองพากันตีเอาเนาะลองคิดดูว่าไอ้รถพ่วงเนี่ยมันมีกี่ล้อ
จ้ะ
อ่า
อืม
เออแล้วบรรทุกจะว่าต้นอ้อยก็ไม่ใช่จะว่าเหล็กก็ไม่เชิง
อ่า
เออมันหนักขนาดถึงกับขาดครึ่งเลยเหรอ
อ๋อมันหนักใช่ไหมคะปู่
หนักหนักมาก
อืมหนักจนขาดครึ่ง
นะ อ่าขาดครึ่งเลยปึ๊ดเลยอ่ะ
อืม
อืม
จะลองดูเนาะ
อ่าแล้วก็มีคนนั่งอยู่ข้างหัวรถนี่สองคนยังไม่ได้ลงมา
ยังไม่ได้ลงมา
อ่าอยู่สองคน
รวมแล้วก็เป็นสามกับปู่อย่างนี้บอก
อ่าสามกับปู่ปู่อยู่ข้างล่างลงมาข้างล่างก็มาดูมาดูแล้วก็ขาดปึ๊ดปุ๊บเหมือนกับว่าขาเนี้ยขาของปู่เนี่ย
อืม มันร้อย
มันเข้าไปมันเข้าไปแล้วมันมันไม่ได้ทับหรอก
อ๋อ โอ
ปู่ก็ชักมา
้ อ๋อดึงมา
อืมอ่าดึงขามาฝันนี้ชัดมากนะลูกชัดจริงๆ
ชัด
ครับ
นะ
ไม่ยาว
ไม่ยาวด้วย
ไม่สั้นจับใจความได้
เออ ใช่จะเรียกว่าบรรทุกอ้อยก็ไม่ใช่บรรทุกเหล็กก็ไม่เชิงเนาะ
อืมอันนี้ฝันเมื่อคืนเหรอคะปู่
อืม ฝันเมื่อคืนเนี่ย
อืม
อืมแต่มันก็แปลกเมื่อคืนนี้ปู่นอนตั้งแต่หัวค่ำเพราะมันเหนื่อย
อืม เหนื่อย
เพลียยังไงไม่รู้
อืม
จะนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งทุ่มเศษหนึ่งทุ่ม
แล้วฝันประมาณตอน
ประมาณตีสี่
ตีสี่
ตีสี่เศษ
อืม
ก็ตกใจตื่นมาก็อ่ะทุกครั้งปู่จะตื่นตีสองตีสามเนี่ยถาม
อ๋อพี่ช่าง
อืมอ่าช่างอืมแต่ว่าเมื่อคืนนี้มันก็แปลกเราหลับแต่หัวค่ำแต่ก็มาสะดุ้งตื่นตอนที่เราฝันว่าขับรถพ่วงนี่รถพ่วงขาดครึ่งนี่แหละก็ตื่น
ปู่ ปู่ขับไปได้ไกลไหมคะพูดถึงว่า
มันแค่เรากำลังขยับรถเอง
กำลังขยับรถแล้วก็รถก็ขาดเลย
อ่ารถขาดเลยมันหนัก
อืม
เออมันน่าจะได้ประมาณสักมันไม่ถึงห้าสิบ
วิ
ไม่ถึงห้าสิบเมตรนะ
อ๋อไม่ถึงห้าสิบเมตร
เออไม่ถึงห้าสิบเมตรรถมันก็ดังแก๊กแก๊กแล้วก็ปึ้งเลย
อ๋อ
เราก็รีบลงมาดูก็อ้าว ขาดครึ่งเลย
อืม
รถพ่วงใหญ่มากด้วย
ครับ
อืม
แต่ก็เป็นปริศนาอีกเนาะ
บรรทุกหนักเลย
เป็นปริศนา
อ่า
ปริศนา
ของปู่เนาะ
อืม
อืมเออลอง
<chuckles> เป็นปริศนาอีก
ลองดูสิ
มีแต่ปริศนาแหละ
มีแต่ปริศนา
อา
ถ้าเกี่ยวกับหลวงปู่สวงเนี่ยก็มีแต่ปริศนาเด้
อ่า ยังไงก็ให้ เอฟซี
นี่เป็น
อืม
ลองแปล ๆ ดูเนาะ
ลองแปลดูเนาะ
อ่าลองแปลดู
สรุปสรุปก็คือในรถมีอยู่
อืม
สาม คน
อ่าสามแต่ปู่ลงมาแล้วหนึ่ง
ผู้ชายทั้งหมดใช่ไหมคะ
อ่าผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อ ผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ผู้
ใช่
ผู้ชายสองคน
อ่าผู้ชายสองคนกับปู่
อาผู้ชายสอง
จ้ะ
อา
อ่า
ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้ชายก็ไม่ใช่ใครแล้วเจ้าหลานนั่นแหละ
หลาน
อืม
อืมแล้วก็ผู้หญิงกันนู่นน่ะแม่ครูเขา
อ๋อแม่ แม่ครู
แม่ครู
เออนั่งไปด้วยกัน
อืม
อืมนั่นแหละ
รถ
อืม
สิบแปดล้อ
ตีว่ายังไงเนาะบัดนี้
อืม
ขาดครึ่งออก
อืม
ปู่ว่าครึ่งหนึ่งของ สิบแปด ก็จะเป็น เก้า
แม่น
ใช่
เนาะ
อืมขาดเลย
จะตีเป็น หนึ่ง
ขาดปึ๊ดเลย
อ่า เอา เอา เอาตัวนี้ก่อนก็คือ หนึ่งแปดเก้า ก็ได้
เออ
อา
ใช่
เออ
แล้วก็
อ่า
ผู้หญิงตีเป็น สี่บ่
สี่อืม
อ่า
สี่ ผู้ชายตีเป็น
สามบ่
อืม
ผู้ชายตีเป็นเท่าไร ผมก็ตีเลขบ่
สามบ่
ตีตีเลขไม่เป็นเลย
ค่อยแม่นปานใด
ผู้ชายนะ
จะเป็นหนึ่งบ่ปู่
ผู้ผู้ชายก็จะถ้าให้ปู่ปู่บอกเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
ผู้ชายก็จะเป็นถ้าไม่เจ็ด
อืม
อืม
ถ้าไม่เจ็ดก็หนึ่ง
ถ้าไม่เจ็ดก็หนึ่ง
จะมาเจ็ดก็หนึ่ง
อืม
ถ้าไม่เจ็ด
ผู้ชาย
ก็ หนึ่ง ก็จะเป็น
อ่าผู้ชาย
สี่หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
ก็ได้
อืมอ่า
เนาะ
ลองลองดูนะ
สี่หนึ่งเจ็ด
ให้
ปู่ก็ไม่กล้า
ก็ได้ผู้หญิง
ยังไงก็ให้
พูดแล้ว
เอฟ ซี
เดี๋ยวมันผิดพลาดมาเดี๋ยวจะ
ลองตีดูเนาะ
เออ
หาว่าปู่
อ่า
อ๋อ ไม่ ๆ อันนี้อันนี้เรา
เป็น
เออ
เป็น
แนวทาง
เป็น
แนวทางนะครับ
จ้ะเป็นแนวทาง
แนวทางเด้อ อืมเป็นแนวทาง
ความฝันมันก็เป็นปริศนาเนาะ มันไม่ใช่ตัวเลขมาเลย
ใช่ อืม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
ก็ ก็ดูว่า
อืม
ลอง ลองแปล ๆ ดู
อ่าลองไปดู
ก็ให้เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็แปลดูว่าตัวเลขนี้มันจะเป็นยังไง
อ่า อืม ใช่
เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันจะเป็นยังไงเนาะก็ลองลองดูเนาะ
เนาะ
ครับผม
แต่เราตีเบื้องต้นก็คือรถสิบแปดล้อขาดครึ่ง
อ่า
อา
อืม
ตีเป็น
ก็ตีเป็น
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
อืม
สามตัว
อา
อืม
สามตัว แล้วก็
อ่า
อืม
สองตัว
สองหนึ่งเจ็ด
อ่า
ก็คือคนที่นั่งในรถ
คนที่นั่งใช่
อืม
อืม
แล้วสมมติว่าเก้าเก้ากับเก้าบวกแล้วขาดครึ่งมันคืออะไร
สิบแปด
เป็น สิบแปด อา
ไม่ขาดแล้ว
ศูนย์ ศูนย์เก้า
มันบวกแล้วเป็นสิบแปดใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แล้วขาดครึ่งมันคือเลขอะไรคือมันเหลือ
อืม
ข้างนี้เท่าไหร่ข้างนี้เท่าไหร่
เก้าเก้า
อืม
เก้าเก้าไหม
<laughs> เออ
เออ
คู่
เออ
<chuckles>
เก้าเก้า
อ๋อเก้าเก้า
เออเก้าเก้า
เออ
โอ
เออเก้า
้
อ่าเก้าเก้าหรือ
เก้าอ๋
อืม
สองเก้า
อ
อ่า
ปึก
<laughs> เก้า
<laughs>
แอด
เก้า ก็ได้ สองเก้าก็ได้
แล้วอย่าลืมนะว่าคนนั่งไปกับรถมันมีกี่คน
สาม
ไม่ต้องไปอัดยากแล้ว
สาม
สามเก้าเก้า
ไม่ต้องไป เออ
เก้าสาม
อืม
เก้าสามหรือหกสาม
อ่าและมันก็ตัวเดียวกัน
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
อ่า
เออเอา
เอาง่ายๆ
เอาง่ายๆ
อืมง่ายๆเ
เอาง่าย
เนาะ
อง
อย่าไปคิดมากเนาะ
อย่าไปคิดเยอะคิด
อ่าถ้า
ๆเออ
เยอะแล้วมันปวดสมอง
ถ้า F ถ้าเอฟ ซี ท่านใดคิดคิดมากก็ช่วยคอมเมนต์ลงให้
<laughs>
เออ
เออ
ให้ดูด้วยนะคะ
เออ
แปลได้ตัวไหนเนาะ
แต่ได้ตัว
นะ
อ่า
ไหน
เออ
สรุปสรุปแล้วก็คือ
สรุป
อืม
บอกง่ายๆคือปู่เพิ่นให้ละ
เออ
อืม
สามเก้าเก้าเอา
สามเก้า
อ่
อืม
เก้า
เออ
า
สามเก้าเก้า
เอา
สรุปตัวสุดท้ายเลยปู่ว่าสามเก้าเก้า
ก็ลองดู
สามเก้าหก
เออ อืม
สาม
อ่า
เออแล้วอย่าลืมล่ะมันรวมก่อนมาก่อนมันมีกี่ล้อล่ะ
หนึ่งแปด
เอ
หนึ่ง
อ
หนึ่งแปด
แปด สามเก้า
เออ
สามเก้าเก้าก่อนหนึ่งแปด
เก้า
เอ
อ่า
เออสิบแปด
อ
โอเค
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
จะได้กะ
เออ
เออเนาะตีง่ายๆเนาะ
เนาะ
ใช่ตีง่ายๆอย่าคิดมาก
เออ
ง่ายๆ
นะคะ
เออเราตีเยอะ
เอง
เอฟซี
มากเลย
เออเฮา
อย่าคิดมากนะ
เออ
เฮาเฮาเฮาตีหลายไปเองว่าติ
คะความฝัน
เออแมน
เออ
คิดคิดมาก
ครับผม
อืม
เอง
เออจะได้กะ
<chuckles>
ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง
แบ่งกันไป
เป็น
นะครับ
คนละครึ่ง
แนวทางนะคะ
<laughs> ขาดครึ่งกันนะ
หนึ่งแปดเนาะ
ครับ
ใช่
ครับผม
<chuckles>
หนึ่ง
อืม
จะได้กะ
แปดโอเค
ขอขอบพระคุณ
ขอขอบคุณ
เออ
คุณปู่ด้วยนะครับ
เออ อ่
ปู่
ผมที่ให้
า
อนุชิตด้วยนะคะที่ให้
แนวทาง
ก็ขอให้ทุกคนได้โชคดีก็แล้วกัน
แนวทาง
ครับผม
อืม
ค่ะสาธ
ก็ใหุ้มีบุญมีวาสนา